เมื่อเราจะเริ่มต้น Live Broadcast บน Facebook Page ด้วยโปรแกรม OBS Studio สิ่งแรกหลังจากตั้งค่าต่างๆ เสร็จเรียบร้อย คือขั้นตอนการเตรียมรายละเอียดของชิ้นงานที่จะนำมาไลฟ์ ขั้นตอนแรกให้เริ่มต้นที่ฟีเจอร์ Scene คลิกที่เครื่องหมายบวก แล้วตั้งชื่อให้ฉากของคุณ ในหนึ่งฉากคุณสามารถใส่ชิ้นงานเพื่อใช้ประกอบฉากของคุณได้ไม่จำกัดจำนวน โดยให้ใส่ไว้ในช่อง Source การใส่ชิ้นงานให้คลิกเครื่องหมายบวกที่ช่อง Source ช่องที่จำเป็นต้องเรียนรู้มีดังนี้ ช่องภาพหมายถึง การเพิ่มรูปภาพหรือโลโก้ต่างๆ อาจจะเป็น พี เอ็น จี หรือ JPEG ก็ได้ เริ่มด้วยการคลิกที่เครื่องหมายบวก แล้วคลิกที่ช่องภาพ จากนั้นตั้งชื่อโลโก้หรือรูปภาพของคุณ คลิกตกลง คลิกที่เปิดหาเพื่อเลือกภาพที่ได้เตรียมไว้แล้ว คลิกตกลง จะขึ้นภาพ ภาพที่หน้าจอแสดงตัวอย่าง สามารถย้ายตำแหน่งได้ตามต้องการ ด้วยการคลิกที่โลโก้ แล้วลาก ต้องการปรับเพิ่มหรือลดขนาด ให้คลิกที่มุมภาพ แล้วลาก จากนั้นให้กดล็อกที่สัญลักษณ์รูปกุญแจ ช่อง Media Source หมายถึงการเพิ่มไฟล์วิดีโอลงใน Source เริ่มด้วยการคลิกที่เครื่องหมายบวก คลิกที่ Media Source ตั้งชื่อ แล้วคลิกตกลง จากนั้นคลิกเปิดหาที่ช่อง Local File เพื่อเลือกไฟล์ที่ต้องการ คลิกตกลง จะขึ้นจุดสีแดงที่หน้าจอฝั่งแสดงตัวอย่าง ทั้งนี้โปรแกรม OBS จะไม่ได้แสดงภาพให้เห็นโดยทันที ให้ทำการกดที่ช่องเปลี่ยนภาพ เพื่อให้ไฟล์วิดีโอแสดงที่หน้าจอโปรแกรมขวามือเสียก่อน เมื่อปรับตำแหน่งได้แล้ว ให้กดล็อกที่สัญลักษณ์รูปกุญแจ ช่อง Text หมายถึงการเพิ่มตัวอักษรลงในหน้าจอ เริ่มด้วยการคลิกที่เครื่องหมายบวก คลิกที่ Text ตั้งชื่อของข้อความ แล้วคลิกตกลง จะขึ้นรูปแบบตัวหนังสือหรือแบบฟอนต์ให้เราเลือก เมื่อเลือกฟอนต์ได้แล้ว ให้เลือกขนาดหรือไซส์ตัวอักษร สามารถใส่พื้นหลังที่ข้อความได้ที่ช่อง Background Color คลิกเลือกสี เพื่อกำหนดสีพื้นหลังที่ต้องการ สามารถปรับความหนาบางของพื้นหลังได้ที่ช่อง Background Opacity เมื่อตั้งค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกตกลง ข้อความที่เขียนไว้จะแสดงที่หน้าจอตัวอย่าง สามารถปรับขนาดใหญ่เล็กของข้อความ ด้วยการคลิกที่มุมภาพ แล้วลาก ช่อง Video Capture Device หมายถึง การตั้งภาพหน้าจอให้เป็นภาพจากกล้องโน้ตบุ๊ก ขั้นตอนแรกให้คลิกที่เครื่องหมายบวก คลิกที่ Video Capture Device ตั้งชื่อให้กับภาพของคุณ แล้วคลิกตกลง จะขึ้นหน้า Properties for Video Capture Device และจะเห็นภาพจากกล้องโน้ตบุ๊กแสดงอยู่ที่หน้าจอแสดงตัวอย่าง คลิกตกลง ช่อง Windows Capture หมายถึงการนำภาพหน้าจอของ Windows มาร่วมใช้งานด้วย โดยให้คลิกที่เครื่องหมายบวก คลิกที่ Windows Capture ตั้งชื่อภาพของคุณ คลิกตกลง คลิกที่ช่องหน้าต่างเพื่อเลือกหน้า Windows ที่ต้องการใช้ อย่าลืมว่าทุกการตั้งค่าเมื่อปรับตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ให้กดล็อกที่สัญลักษณ์รูปกุญแจ เพื่อทำการล็อกตำแหน่งทุกครั้ง